โอเค กินข้าวกินปลาเสร็จครับ ออกมาดูที่ทำงานของเขาหน่อยครับ ทีมงานเสี่ยต้าครับ เลย บุ้งกี๋ใหญ่ครับ สารวัตรขัดครับ 12 ล้อคันนี้ครับ ขับรถแบ็คโฮโดยเสี่ยเอ็มนะครับ กัปตันเอ็มครับ กัปตันเอ็ม โอ้ ข้างล่างดินแห้งดีมากเลย มีรถใหญ่อยู่สองคันครับ แล้วก็มีหกล้อสองนะครับ หกล้อสาม หกล้อสี่ รถพวกนี้ปกติก็เป็นรถขนอ้อยนะครับ รถพวกรถ 10 ล้อนี่ครับ เป็นตะแกนน่ะ โอ้ เจอดินแข็งครับ กัปตันเอ็มบุ้งกี๋ใหญ่นะครับ บุ้งกี๋ใหญ่เจอดินแข็งครับ โคมัสุ PC 210 นะครับ -10 นะครับ เสี่ยเอ็มบอกว่าช้าครับ <laughs> เพิ่นเคยขับโกเบโก้ครับ รุ่น 8 นะครับ เสี่ยเอ็ม มีสองคันครับ ของเสี่ยต้า โกเบโก้รุ่น 8 นะครับ แล้วก็มีโคมัสุรุ่น 10 คันนี้ครับ แต่คันที่เสี่ยเอ็มขับประจำก็คือโกเบโก้ครับ มาร์ค 8 นะครับ ซูเปอร์เอ็กซ์ พอมาขับโคมัสุบอกว่ามันช้าครับ แต่ว่าบุ้งกี๋ใหญ่เด้ล่ะ โอ้ บุ้งกี๋ใหญ่มาเจอแบบนี้ก็งานก็ไม่ไปเหมือนกันครับ งานก็ช้าเหมือนเดิม สารวัตรขับคันนี้ครับ ไม่มีแอร์ครับคันนี้ ขับดีบ่ครับ ดีบ่ <laughs> แรงดีขนาด ผมงานตัวเองครับ เสี่ยต้า ที่จะทำโรง ร้านวัสดุก่อสร้างครับ จะเปิดร้านวัสดุก่อสร้าง ดินที่เป็นตะแกนนะครับ แกนทักบ่ แกนทักบ่
เพิ่งแกนมาได้ ตั้งแต่แกนเกือบวันแล้ว
เดี๋ยวขับมึงด้วย แกนทักบ่
ซุปเปอร์ยาวลองขับเองครับวันนี้ ลองขับว่าจวดปานใดว่าซั่นเนี่ย รถมันแข็งปานใดดินมาเถอะ โอ้ รุนแรงเหรอ ดินมันแข็งเป็นหม่อง แตก <laughs> โอ้ดากแตกแล้วบัดเนี่ย เอา มุงกีมันใหญ่ มันเลยตัน มุงกี1.50 เมตรครับ ความกว้าง ก็เลยตันไปหน่อยนึง โอ้เหี้ยใส่หัวรถกันเถอะนะ สามคันใช้เวลาไป 5 นาที คันดินบ่แข็ง แป๊บเดียวครับ
ใช่ มันตักดีปะเนี่ย
โอ้ย ตักดีแล้วตักไส้ แป๊บเดียวเราตักไส้
รถเปิดนาแขกดีวะ
โอ้ย
มันยันปะ
ตักสามมุงกีไปเลย เต็มอลาด สามมุงกี
ตอนนี้มันแก่นครับ มันแข็งมาก มันก็เลยตักบ่ดี
มันแก่นครับ
มันแก่น มันเป็นตึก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  มันบ่มันนั่นเนาะ มันแก่นแฮงนะ
เออ
มันเปิดหน้านี่โว้ย
สามมุงกีเต็ม
อุ้มเอา อุ้มเอารถเนี่ย เจอเกอเจอเกอนะ วางใส่รถนี่ ปึ๊บ
แข็ง เมื่อกี้มันใหญ่เสือเลยตัน
เออ ถ้าบุ้งกี๋ปกติธรรมดามันก็สิตักง่ายอยู่แล้ว ลอยมา ฮะ
เมตร 50
ปากบุ้งกี๋เมตร 50 ครับ ตัวนี้ครับ ประมาณ 0.3 เอ้ย ประมาณ 1.3 1.2 หมดละ กว้างโพดเนาะ จักเมตร 30 พอดี เมตร 30 เฮ็ดถุงลงลึกๆ เอา พองามๆ เอ้า รถเกี่ยวไปหยัง
เกี่ยว
เขาวะ ไปได้ไหมล่ะ